อืม อืม
มานั่งลงนะ
อืม เอ๊ะ อืม ขอบคุณนะคะ อ๋อใช่ วันนี้ไล่เจิ้งหลิงบอกว่าคุณเป็นคนต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่างเป็นปีศาจด้วย ฉันไม่เชื่อสักอย่างเลย
ทำไมไม่เชื่อล่ะ
เออก็เพราะว่าฉันไม่ชอบเชื่อคำพูดคนอื่นนะสิ ต้องเห็นด้วยตาตัวเองก่อน คุณเป็นคนมีจิตใจดี ฉันเชื่อคุณ
เพราะคุณเห็นด้านเดียว
จะเห็นด้านเดียวได้ยังไงอะ เกิดเรื่องกับพี่ฉัน คุณก็ยังให้พี่ฉันรับการรักษาที่ดีที่สุด งานที่ฉันทำมีปัญหา คุณก็ไม่ด่าฉัน แถมคุณยังช่วยฉันอีก แล้วก็ฉันเป็นคนซุ่มซ่ามด้วย คุณก็ดูแลฉันอย่างดีอีก <laughs> ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีที่สุดในโลกเลย <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย กล้ามท้องเหรอ ไม่นึกเลยว่าคุณจะมีกล้ามท้องอะไหนดูหน่อย ดูหน่อยสิเอ้ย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 
อย่าขยับ
เอ้ยทำอะไรอ่ะ ขอฉันดูหน่อยได้ไหมนี่นิดเดียวก็ไม่ได้เหรอ แค่นิดเดียวเองอ่ะเออ แค่นิดเดียวก็ไม่ให้ดูอ่ะ
ไม่ให้ เอาละ นอนลงไปดีๆ
อืม
你的声音在我耳边围绕，我的话语总能让你开心，
ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีที่สุดเลย
仿佛这世界
ไม่ได้ดีหรอก
多了许多不可能。
ถ้าคุณยังไม่ยอมนอนดีๆ จะแย่เอานะ
手机上的讯息，
แย่เรื่องอะไรหรอ คุณเอาเปรียบฉันอยู่นี่
在你手心画个星星，不用
เอ๊ะ
ตั้งแต่เกิดฉันไม่เคยแพ้ใคร
太多的
จะกินแต่ลูกอม
在心里的每个角落，
กินลูกอม
藏着的都是你。我的世界多了个你，要每天感激。我慢慢的听我的声音，每天跟你耳语。仿佛这世界。
IQIYI。